เนื้อหอมฟุ้งข้ามทวีป เส้นทางของลิซ่า BLACKPINK และ CELINE จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางใด แฟนๆ เอาใจช่วยแน่นอน การปรากฏตัวใน Paris Fashion Week ของลิซ่า ลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ จนเกิดเสียงกล่าวขวัญกระหึ่มทางโซเชียลมีเดียนั้น อาจจะไม่ได้ถึงกับเหนือความคาดหมายเกินไป หลังจากก้าวเข้าสู่ทิศทางใหม่หลังจากการก่อตั้งบริษัท L Brown เพื่อดูและบริหารจัดการผลงานของเธอหลังจากยุติสัญญาการทำงานในฐานะศิลปินเดี่ยวกับ YG Entertainment ได้เพิ่มความเชื่อมั่นให้กับชาวเน็ตว่า อิสระในการตัดสินใจเลือกสร้างผลงานแบบไม่ต้องจำกัดตัวเองในกรอบเดิมๆ จะทำให้ความโด่งดังของลิซ่ายิ่งพุ่งทะยานเมื่อรวมกับ connection กับ lvmh ยักษ์ใหญ่แห่งวงการแฟชั่นชั้นสูง มีการตั้งข้อสังเกตว่าลิซ่าแชร์ภาพแบบจุกๆ นับตั้งแต่การเตรียมตัวในห้องพัก ไปจนถึง After Party ที่เธอได้ปรับเปลี่ยนสไตล์ให้ดูเบาลงด้วย เดรสยาวผ่าหน้าดีไซน์ color black เมื่อเห็นการโพสต์กับกระเป๋าหลุยส์วิตอง กลมมนที่แผ่พลังงาน การสร้างมูลค่าทางสื่อก็ทำให้บางคนไถ่ถามว่าโปรเจกต์ใหม่กำลังมาแล้วหรือเปล่า บางคนก็ชี้ว่าเธอใช้ไอเทมต่างๆจาก LV เป็นประจำ แม้จะ Mix and Match กับแบรนด์หรูอื่นๆตามสไตล์คนดัง แม้แต่ตำแหน่งที่นั่ง front row ก็อยู่ติดกับสองนางเอกดังที่รับตำแหน่ง brand ambassador คือโซเฟียเทอร์เนอร์และแอนนาดิอามาส รวมถึงโพสต์ล่าสุดทางอินสตาแกรมที่แท็กส่งคำขอบคุณไปยัง Creative Director จึงตีความเป็นการส่งสัญญาณว่า อีกไม่นาน เราอาจจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง partnership เพื่อพลิกบทใหม่บนโลกแฟชั่นชั้นสูง ในขณะที่มีการตั้งคำถามถึง partnership ระหว่างลิซ่าและ CELINE ในอนาคตข้างหน้า การรับคำเชิญเข้าร่วมนั่ง front row ชมผลงานของแบรนด์อื่นนั้น ดูจะไม่น่าขัดข้องกับแนวทางปฏิบัติหน้าที่ Ambassador เห็นได้จากคนดังที่สร้างความสัมพันธ์เหนียวแน่นกับแบรนด์ และ Creative Director อย่างลีอาเซดู ก็ยังไปร่วมเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์อื่นบ้างเป็นบางโอกาส หรือจะเป็นซินดายาที่เพิ่งเข้าร่วมทำเนียบ House of Ambassador ไปเมื่อปีก่อน ก็สามารถแต่งตัวจัดเต็มไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ใน Paris Haute Couture Week ที่ไม่ใช่หลุยส์วิตองอย่างไร้ปัญหา มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าหลายแบรนด์ดังยังกำหนดกฎเกณฑ์ห้าม Ambassador สนับสนุนผลงานและสินค้าของคู่แข่ง แต่ทั้ง CELINE และหลุยส์วิตอง ก็เป็นเลเบลที่อยู่ภายใต้กิจการของ lvmh เหมือนกัน ฝ่ายลิซ่าเองก็ควบตำแหน่ง ambassador แห่ง Bvlgari ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง label ที่มี lvmh เป็นบริษัทแม่ ฉะนั้นเพียงแต่เธอตอบรับคำเชิญของหลุยส์วิตอง เพื่อร่วมอีเวนต์ปิดท้าย Paris Fashion Week สุดอลังการ ก็ไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันว่าเส้นทางของเธอและ Celine จะสิ้นสุดลงเร็วๆนี้ แต่ก็คงไม่สามารถ shut down ความเป็นไปได้ทั้งหมด ต้องจับตามองความเคลื่อนไหวใหม่ของเธอต่อไป การผนึกกำลังทางแฟชั่นของเซเลบริตี้และแบรนด์ชั้นนำอาจจะไม่เป็นในรูปแบบการเซ็นสัญญาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เสมอไป ดังกรณีของแอน ฮาร์ดเวย์ที่สร้างความสัมพันธ์กันเป็นปึกแผ่นกับวาเลนติโน ไม่เพียงแต่เธอจะเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ของวาเลนติโนและควงแขนออกอีเวนต์ด้วยกันมาแล้วหลายครั้ง พวกเขาสนิทสนมกันถึงขนาดฝ่ายดีไซเนอร์ดังเคยประกาศด้วยซ้ำไปว่า มองแอนเหมือนลูกสาว เขาออกแบบชุดงามเลิศบนพรมแดงให้เธอหลากหลายลุคและยังตัดชุดเจ้าสาวแสนหวานให้เธออีกด้วย ทุกวันนี้เธอก็ยังเลือกชุดจากวาเลนติโนสวยจนแย่งซีนบนพรมแดง แต่กลับไม่ปรากฏว่าเธอถ่ายแคมเปญให้กับวาเลนติโนมาก่อน แต่ตัดสินใจเซ็นสัญญาทำหน้าที่ brand ambassador ให้กับเวอร์ซาเช่เมื่อปีที่แล้ว หรือบางคนอาจจะเซ็นสัญญาทำหน้าที่ brand ambassador ของสินค้าประเภทอื่นเช่น เครื่องประดับ น้ำหอม และมีอิสระเต็มที่ในการแต่งกายออกงานโดยไม่ผูกมัดเฉพาะกับ label ใด ๆ แน่นอนว่าคนดังระดับแนวหน้าต้องอาศัยการพิจารณาจากปัจจัยรอบด้านก่อน ตัดสินใจทำสัญญา ที่อาจจะมีผลไปอีกหลายปี partnership กับแบรนด์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ได้การันตีว่าจะส่งเสริมสถานะผู้นำแฟชั่นสุด stylish ได้เสมอไป ดูจากกรณีมาร์กอต ร็อบบี้ที่แฟนๆลุ้นอยู่นานให้เธอยุติสัญญากับชาแนลเมื่อผ่านพ้นการแยกทางไปแล้ว ก็ได้รับเสียงชื่นชมยกใหญ่ว่า เธอโชว์ความเลิศได้เต็มที่ ไม่ขาดขาดเกินเกินเหมือนที่ผ่านมา ในสายตานักวิจารณ์หลายคน หลุยส์วิตองได้สร้างความสำเร็จจนครองสถานะแบรนด์ยักษ์ใหญ่ แต่บางดีไซน์ก็ดูท้าทายในระดับที่ใส่แล้วรอดยาก หรือไม่เข้ากับบุคลิกจนดู try hard จนอาจจะทำให้เกิดความสงสัยว่า หากลิซ่าเปลี่ยนมาร่วมกับ label ระดับท็อปของเครือตามที่เล่าลือกัน เธอจะถ่ายทอดตัวตนผ่านแฟชั่น ได้ปังสุดๆเหมือนกับตอนที่ได้มาเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการ rebrand ของ Celine หรือไม่ จากการปรากฏตัวในแฟชั่นโชว์คราวนี้ ก็เพิ่มความมั่นใจให้กับ FC ว่า ศักยภาพของเธอยังเอาอยู่อีกครั้ง เนื้อหอมฟุ้งข้ามทวีปแบบนี้ ไม่ว่าลิซ่าจะเลือกเส้นทางใด เพื่อก้าวสู่ era ใหม่ เชื่อว่าแฟนๆ ต้องเฮตามไปเอาใจช่วยกันแน่นอน Go ลิซ่า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ